ข้าทำงานหนักมาตลอดชีวิตและไม่เคยมีความสุขมากนัก ตอนนี้ข้าแก่แล้ว และอีกไม่กี่ปีข้างหน้าข้าก็จะแก่อีก จี้ฟาน พระราชวังต้าหมิงของเจ้าใช้ความพยายามอย่างมากกับเรื่องนี้ มเหสีจางทำไมบรรพบุรุษของเราถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้ เมื่อพวกเขาสร้างพระราชวังต้องห้าม ที่พักในพระราชวังต้องห้ามแย่มาก พระราชวังต้องห้ามได้รับการออกแบบโดยรัฐมนตรี พวกเขาคิดเพียงว่าจะรวบรวมลัทธิของจื้ออย่างไร และจะทำให้เราสบายใจได้อย่างไร แต่ฟางจี้ฟางก็เป็นเขาที่สร้างเอง พระราชวังต้าหมิง เพียงเพื่อให้มีความกตัญญูต่อเรา และทำให้เราสบายใจ วันนี้ข้าอยากจะย้ายเข้าจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ย้ายเข้าไปเร็วสิ มันใช้เงินหลายล้านตำลึงในการสร้าง มันจะไม่สูญเปล่าถ้าท่านไม่สามารถอยู่ในนั้นได้ ดังนั้นจักรพรรดิดีๆ และอัครมเหสีจึงได้ย้ายเข้าสู่พระราชวังต้าหมิง เสี่ยวปันปันไปที่พระราชวังต้องห้าม และรับอนุสรณ์สถานของวันนี้ พะยะค่ะ อนุสรณ์สถานไม่ได้ถูกส่งจนถึงเที่ยงคืน เดิน3 ครั้งต่อวันนานกว่า7 ชั่วโมง แขนขาของข้าปวดไปหมดแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น มีบางอย่างที่ข้าไม่เข้าใจในร่างอนุสรณ์เสี่ยวจิงไปที่พระราชวังต้องห้าม แล้วเรียกบัณฑิต3 คนจากคณะรัฐมนตรีไปที่พระราชวังต้าหมิง ข้าอยากจะถามคำถามตัวต่อตัว ตามคำสั่งพะยะค่ะ เสี่ยวจิงเดินไป2 หรือ 3 ชั่วโมง เพียงเพื่อแจ้งให้เดี่ยวเจี้ยนและคนอื่นๆทราบ ขาดการออกกำลังกายขนาดนี้เลยเหรอ ดูเจี้ยนและคนอื่นๆใช้เวลามากกว่า2 ชั่วโมงก็มาถึงพระราชวังต้าหมิง โอ้ เอวของข้า ข้าดูเหมือนจะเห็นหน้าอกของข้า เพื่อป้องกันไม่ให้พระองค์ประทับอยู่ที่นี่ในอนาคต และทำให้รัฐมนตรีไม่มีงานทำ ศาลาเหวินหยวนในพระราชวังต้าหมิงก็ถูกสร้างขึ้นเช่นกัน แม้ว่าจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าสถานที่แห่งนี้ แต่ก็มีระบบความร้อนใต้พื้นดิน และหน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดาน ราคา 130,000 ตำลึง ดังนั้นศาลาทั้งสามจึงต้องอยู่อย่างสบาย ความกตัญญูของแม่ทัพฟางที่มีต่อฝ่าบาทช่างซาบซึ้งใจจริงๆ ในทุกราชวงศ์ไม่เคยมีคนภักดีเช่นท่าน ทำไมเจ้าไม่พักผ่อนในศาลาหวนหยวนของพระราชวังต้าหมิง แล้วลงคะแนนตรงนั้นโดยตรงล่ะ พะยะค่ะฝ่าบาท ท่านไม่จำเป็นต้องทำงานล่วงเวลา เพราะท่านเสียเวลาบนท้องถนนและไม่สามารถทำงานเสร็จได้ ไปเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการพลเรือนมา ข้ามีเรื่องจะถามโดยละเอียด และขอให้เขามาโดยเร็ว พะยะค่ะ บัญชีเงินและอาหารที่กระทรวงกลาโหมส่งเข้าคณะรัฐมนตรีเมื่อวันก่อนดูเหมือนจะผิด ขอให้ท่านมาที่ศาลาวนยวนอีกครั้งพร้อมบัญชี พะยะค่ะ ข้าเพิ่งกลับมาจากศาลาวนยวนเองก้นข้ายังไม่อุ่นจากการนั่งเลย อยากให้ข้าไปอีกงั้นเหรอ ข้าเพิ่งแจ้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการพลเรือนไปที่พระราชวังต้าหมิงเสร็จแล้ว ข้าจะเดินไปอีก2 ชั่วโมง แล้วกลับมาแจ้งให้เจ้าทราบ ข้าก็หมดหวังเหมือนกัน เป็นข้าราชการมันน่าเบื่อมาก เนื้อหาของจดหมายฝ่าบาทโปรดละทิ้งความเพลิดเพลินและกลับมาอยู่ในพระราชวังต้องห้าม ฝางจี้ฝานเจ้าให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่ข้าแต่เจ้าก็นำปัญหามาให้ข้าด้วย การกลับคืนสู่พระราชวังต้องห้ามเป็นไปไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดินีและมเหสีก็อยู่ที่นี่และข้าก็ขาดมันไม่ได้ยิ่งยิ่งไปกว่านั้นพระราชวังต้าหมิงใช้เงินไปมากการไม่อยู่ที่นั่นคงเป็นการเปล่าประโยชน์ ข้าวางแผนที่จะสร้างกระทรวง6แห่งและสำนักงานวัดหลายแห่งใกล้กับพระราชวังต้าหมิง ฝางจี้ฝานไม่สามารถใช้เงินไปได้อีกต่อไปบางส่วนควรได้รับจากคลังของประเทศและบางส่วนจากกองทุนภายใน ในเรื่องการก่อสร้างฝางจี้ฝานมีประสบการณ์จึงขอให้เขารับผิดชอบเจ้าคิดอย่างไร ตอนนี้พวกรัฐมนตรีกำลังบ่นและเนื่องจากฝ่าบาทไม่สามารถออกไปได้พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมาที่นี่พะยะค่ะ ออกพระราชฎีกา พี่ฟางเราจะรวยแล้วเหรอ อย่าเอาแต่พูดเรื่องเงินพวกเราที่ซีซานกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงและสร้างบ้านที่ดีต่อไป วังบูฉีในเมืองชั้นในบริเวณใกล้พระราชวังต้องห้ามข้าซื้อบ้านและเชิญเพื่อนร่วมงานมาฉลอง หวังเจียนเย่ลูกชายของหวังปูซื่อ วันนี้เป็นวันหยุดทุกคนก็ว่างมากทำไมไม่มีใครมาเลย ท่านพ่อข้าได้ยินมาว่าทุกคนยุ่งอยู่กับการขายบ้านและไม่มีเวลามา ขายบ้านอย่างนั้นเหรอ มเหสีและอัครมเหสีประทับอยู่ในวังต้าหมิงและฝ่าบาทก็อยู่ไม่ได้หากไม่มีนางเมื่อพิจารณาว่าการซ่อมแซมพระราชวังต้องห้ามต้องใช้เงินจำนวนมากพระราชวังต้าหมิงก็อดไม่ได้ที่จะเปลืองเงิน และเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยเกินกว่าจะเดินทางไปกลับจากพระราชวังต้องห้ามและพระราชวังต้าหมิง ฝ่าบาททรงออกพระราชฎีกาให้สร้างกระทรวง6กระทรวงและสถานที่ราชการใกล้กับพระราชวังต้าหมิง ที่ดินทุกตารางนิ้วในเมืองชั้นในล้วนมีค่าเพราะอยู่ใกล้กับพระราชวังต้องห้ามเมื่อจักรพรรดิย้ายไปที่พระราชวังต้าหมิงบ้านเรือนในเมืองชั้นในก็ไม่มีค่าอีกต่อไป บ้านเราซื้อใหม่กลับลดราคากว่าครึ่งเฮ้อ เงินที่จะซื้อบ้านได้มาจากการขายที่ดินของบรรพบุรุษของข้า ให้ตายเถอะพระราชวังต้าหมิงให้ตายเถอะฟางจี้ฟานข้าจะไปพระราชวังต้าหมิงเพื่อหาความยุติธรรม เราต้องการซื้อบ้าน เจ้าจะซื้อบ้านแบบไหนนี่ยังเป็นแค่ที่ดินเปล่า ซีซานจะสร้างบ้านใหม่บนที่ดินว่างนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว ข้าได้ยินว่าบ้านหลังนี้สร้างโดยทีมงานก่อสร้างบ้านมีระบบทำความร้อนใต้พื้นดินทำจากคอนกรีตและพื้นปูกระเบื้อง ทางลาดยางเป็นเอกลักษณ์ของพระราชวังต้าหมิงสิ่งสำคัญคืออยู่ห่างจากพระราชวังไม่กี่ก้าวไม่มีทางเข้าสู่พระราชวังได้มีเพียงทางขวาเท่านั้น การแพทย์ในซีซานจะตั้งสาขาที่นี่และนักศึกษาแพทย์จะเข้าคลินิกทุกวันการรักษาพยาบาลอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว โรงเรียนประถมศึกษาจะเปิดรับสมัครเด็กจากพื้นที่ใกล้เคียงที่นี่ นี่ก็หมายความว่าหลานชายของข้าจะสามารถเรียนสถาบันซีซานในอนาคตได้สินะ ตอนนี้สถาบันซีซานเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำที่ใครๆก็อยากไป ไม่เพียงเท่านั้นเรายังวางแผนซื้อของด้วย หากเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่ เจ้าสามารถเพลิดเพลินไปกับความเงียบสงบเมื่อเจ้าพักผ่อน และเจ้าสามารถเพลิดเพลินไปกับความเจริญรุ่งเรืองเมื่อเจ้าเข้ามา นอกจากนี้ตงเทียนหยวนจะรับสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนตัว เพื่อลาดตระเวนตามถนนใกล้เคียง ผู้อาศัยไม่จำเป็นต้องจ้างบ้านพักคนชราหรือเจ้าหน้าที่คนดูแลแขก และพวกเขาสามารถดูแลความปลอดภัยได้อย่างแน่นอน ซื้อบ้านอยู่สบาย มีการรักษาพยาบาลสะดวก ส่งบุตรหลานเรียนสถาบันศึกษาดีๆ อาศัยอยู่ที่นี่ร่วมกับจักรพรรดิ เพื่อนบ้านของเจ้าอาจจะเป็นข้าราชการระดับสูง รายล้อมไปด้วยสถานที่ราชการ และคนรุ่นต่อๆไปยังสามารถเรียนได้ในโรงเรียนเดียวกับลูกๆของข้าราชการระดับสูงได้ ข้าต้องการซื้อบ้านพวกนี้ก่อน พวกเขาต้องการซื้อบ้านก่อนที่จะสร้างด้วยซ้ำงั้นหรือ ที่อยู่อาศัยนอกแผนเป็นอันตรายต่อประเทศและประชาชน ข้ายืนการที่จะขายบ้านที่มีอยู่ ถ้าเจ้าไม่ขายตอนนี้ข้าจะตายให้เจ้าดู นักธุรกิจเป็นคนที่ฉลาดที่สุด พวกเขาคิดว่าราคาบ้านที่นี่จะสูงขึ้นในอนาคต จึงต้องการชำระเงินล่วงหน้าเพื่อล็อกบ้านไว้ มานั่งนี่แล้วขึ้นราคากันเถอะ เจ้าล่มลื่นเกินไป เราต้องน่าเชื่อถือ ตอนวางแผนตกลงกันไว้ที่ 150 ตำลึงต่อตารางเมตร แต่ขายได้เพียง 150 ตำลึงเท่านั้น ส่วนตรงเทียนมีที่ดินวางแผนไว้ 300 เอเคอร์ มีคนต้องการซื้อมากมาย ดังนั้นเจ้าจึงต้องจับฉลากได้เพียงตัดสินใจว่าจะขายให้ใคร เพื่อให้ทุกคนซื้อบ้านง่ายขึ้น ธนาคารซีซานจึงเปิดสินเชื่อจำนอง ผู้ที่มีชื่อเสียงที่ดีสามารถกู้ยืมเงินได้เป็นเวลา 20 ปี ตราบใดที่เจ้าจ่าย 2,000 ตำลึง และถ้าเจ้าจ่ายน้อยกว่า 35 ตำลึงในเดือนหน้า บ้านก็จะตกเป็นของเจ้า เยี่ยมมาก รีบเข้าแถวจับฉลากเร็ว เจียนเย่ข้ามีลางสังหรณ์ว่าบ้านที่นี่อาจจะขึ้นราคาในอนาคต เราต้องซื้อมัน ข้าเห็นด้วย ข้าได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ พ่อไม่ได้มาที่นี่เพื่อทวงความยุติธรรมงั้นเหรอ 3 วันต่อมาซีซานเจียนเย่วางแผนที่ดินผืนหนึ่ง ชื่อสวนทองคำสีม่วง และถูกขายหมดอีกครั้ง ที่ตั้งของสวนซีจินนั้นแย่กว่าทงเทียนของเรา แต่บ้านก็แพงกว่า ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านี้ข้าควรจะกัดฟันซื้อเพิ่ม